ปู่ว่างวดนี้ปังของปู่นะ
อืม
ครับ ถ้ามันมา 45 ล่ะ <laughs> สวยเด้นะครับ สวยสวยสวยมากๆ ฉะนั้น
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมพอกับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตำหนักของปู่เทพนะครับผมท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผม1 ธันวาคม 2566 มื่อนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาตามตัวเลขนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เราจะมาขอแนวทางกับปู่เทพนะครับท่านผู้ชมครับเผื่อปู่เทพมีแนวทางอะไรดีๆนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรดนะครับผมกดเพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยเด้อนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปหาปู่อยู่ด้านในนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับปู่ครับ
ครับบ่าวศักดิ์สาวิน้องนาเดียไปไหนมา
น้องนาเดียไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ครับ
วันนี้ไปไหนต่อบ่าวศักดิ์
วันนี้มาหาปู่เลยครับ
มาหาปู่โดยตรง
ครับ
สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวศักดิ์นะครับ ที่ติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรดหรือบ่าวศักดิ์ Channel เนาะ
ครับผม
บ่าวศักดิ์คักอโรด Channel หายหน้าหายตา
โอ้ยอยากให้ครับปู่
นะครับ ไม่เป็นไรเรารู้วิธีในการทำมาหากินมันยากเด้
ครับ
เราต้องตรงไหนเราปลีกไม่ได้เราก็พอไปทำคลิปให้กับบรรดา
ครับ
FC เด้ออย่าทิ้งอย่าปากัน บางครั้งก็เข้าไปดูในเฟซบ่าวศักดิ์คักอโรดเด้อ
<laughs>
ฟุกมิวสิก
ฟุกมิวสิกครับ
ครับก็จะไปเห็นเขาเล่นดนตรีไปเกี่ยวข้าวแต่ละหม่องบอลเพื่อจะแยกหาคลิปให้กับพี่น้อง
ครับ ครับ
ก็ตัวเป็นเกลียววัยขนาดนี้และกำลังทำงานกำลังสู้งาน
ครับ
ดีเรายังพอมีแรงนะบ่าวศักดิ์กับสาวิถ้าแก่กว่านี้เราก็ไม่มีแรงที่จะสู้
ครับผม ครับ
ครับถ้า60-70ไปหูหนาตาฟางแล้วครับระวังอย่างเดียวก็คืออุบัติเหตุ
ครับผม
ขับรถอย่างมีสติก็แล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้ ไปไหนมา
วันนี้ตั้งใจจะมาหาปู่นะครับ เพื่อขอแนวทางครับ ขอแนวทาง
โอ้วันนี้อำพลเอาไปแล้วแหละ
อ๋อ
ครับวันนี้ก็
โอ้ยว่าสิมาเอาก่อน
วันนี้ก็จะให้บ่าวศักดิ์เป็นคนที่สองก็ไม่เสีย้หายหรอกอีกหลายวันเปิดหวยจะออก
ครับ โอ ครับผม สาธุสาธุ
วันนี้มีลูกศิษย์จากโคราชมาทัวร์อีกแล้วก็มาเยี่ยมสำนักปู่
อืม
ที่นี่ ปู่ก็พาไปเอาหวยที่วัดปราสาทช็อตเด็ดเลยวันนี้
อืม
แต่เช้าอำพลก็ไม่ได้หรอกช็อตเด็ดเพราะอำพลก็มาไม่ทัน
อ๋อ
ไม่มีใครถ่ายทำทันปู่ก็เลยให้บอกเพียงตัวเลข
ครับ
ปู่เคยเสี่ยงทายอยู่ในเทวาลัยอยู่ข้างในเทวาลัยเลยไปเสี่ยงทายที่ข้างในเทวาลัย
อืม
ก็ได้อยู่
ครับ
ครับได้อยู่ไม่รู้ว่าจะตรงกับคนอื่นเขาก็อย่าว่าปู่เทพเด้อเพราะว่าเลขมันได้มาอย่างนี้นะครับพี่น้องโคราชก็เป็นพยาน
อืม ครับ
ปู่ก็เขย่าออกมาได้ตัวที่ปู่ว่านี่แหละ
อืม
ก่อนอื่นนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นก็ฝากบุญไปถึง คณะบรรดา FC บ่าวศักดิ์
ครับผม
ใครอยากจะมาร่วมบุญกับปู่เทพ
ครับ
ในงานไหว้ครูบูรพาจารย์
ครับ
ประจำปี 2567 ครั้งที่ 10 นะครับระหว่างวันที่
อืม
31 ถึงวันที่ 2 มกรา
ครับ
31 ธันวา
ครับ
มี 31 ไหมมีใช่ไหม
มีครับมี
ครับ 31 ธันวา
31 ธันวา
แล้ววันที่ 31 ธันวากำหนดการเดี๋ยวปู่ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับ กำหนดการนะครับวันที่ 31 ธันวาคม นะครับพ.ศ.
ครับ
2566 ตรงกับแรม 4 ค่ำเดือน 1 นะครับเป็นวันปฏิบัติธรรมรักษาศีลเด้อ
อืม
หากแม้นญาติธรรมหรือพี่น้องที่อยากจะมาร่วมบุญกับปู่อยากมาปฏิบัติธรรม
ครับ
เพราะว่าเราเป็นมนุษย์เราต้องสะสมบุญไว้แค่วัน2วัน3วันก็ได้
ครับ อืม
มาก็มานุ่งชุดขาวนะครับไหว้พระรักษาศีลกับปู่ที่นี่แหละ
อืม
เรียกว่าปฏิบัติธรรมรักษาศีลนะครับในวันที่ 31 เด้อ
ครับ
เพราะตกตอนกลางคืนนะครับฝากบอกไปถึง FC บ่าวศักดิ์นะครับถ้าจะส่งไลน์ไปกับช่องบ่าวศักดิ์มันจะยากนะครับ
อืมครับผม
ส่งไลน์มาช่องปู่เทพเลยเบอร์ 0853819700 ขอชื่อ
ครับ
วันเดือนปีเกิดนะครับให้มันถูกต้อง คืนวันที่ 31 ตอนเย็นปู่จะได้ยกดวงข้ามปีให้
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าคุณพิมพ์รายชื่อมาเลย โดยไม่เสียใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะยังไงคุณก็เป็น FC บ่าวศักดิ์หรืออำพลนะครับ
ครับ
ที่ดูบ่าวศักดิ์อยู่นะครับฝากบ่าวศักดิ์เป็นสะพานบุญสำหรับ FC บ่าวศักดิ์เด้อ
ครับผม
นะครับ พิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดให้ชัดเจน
อืม
ส่งมาที่ไลน์ปู่เทพนะครับ
ครับ
ครับเบอร์ 0853819700 คืนวันที่
ครับ ครับ
31 ปู่จะได้ทำพิธียกดวงข้ามปี
ครับ
ครับจะได้ดวงดีๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับฝากด้วยครับ
ครับผม
ส่วนวันที่ 1 มกราคมแรม 5 ค่ำเดือน 1 เป็นวันเตรียมงานปฏิบัติธรรมรักษาศีลต่อเลยครับ
ค่ะ
ส่วนวันที่2เนี่ยเป็นวันไฮไลท์นะครับ เป็นวันไฮไลท์เลยนะครับ
ครับผม
7 8 9 โมงเริ่มตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไปเป็นพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็พิธีรำบวงสรวงไหว้ครูบูรพาจารย์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับวิธีครอบครูลงหน้าทองสักน้ำมันและก็ลงลายมือเศรษฐีนะครับ
ครับ
ฉะนั้นจึงเรียนเชิญญาติธรรม บรรดาคณะศิษยานุศิษย์ปู่เทพมาร่วมบุญในวันนั้นโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ฝากเป็นบุญเอาไว้นะครับ
ครับผม
สำหรับ พี่น้องที่กำลังดูช่องบ่าวศักดิ์คักอโรดอยู่ในตอนนี้ พี่น้องสิหูบอว่าปู่เทพได้เลข345เด้
โอ้เหล็กเลี่ยง
เฮ้ย
ครับ
ตรงกับเหล็ก
เลขตรงกับมื้อเช้าเลยเลขแต่เฮา
อ่า
เฮาเลือกบ่เฮ็ด
345ปู่ว่า
อะไร 3
น่าจะเป็นของขวัญสำหรับปีใหม่แล้ว
เฮาได้ 635
6 3 5 อ่า
เนี่ย345ตอนนี้ฝากซอ้งไปถึงบ่าวศักดิ์ด้วยครับ
โอ ครับผม
ครับ
ครับผม
ฉะนั้นพี่น้อง
สาธุครับ อ่ะ
ก็มาร่วมบุญด้วยกัน ส่วนเลขได้345
โอ้
345เลขงามเนาะเลขไล่มาเลย
งามบอ
งามครับผม
เลขไล่มาเลย
ครับ วันนั้นวันที่โทรให้บ่าวศักดิ์เข้ามาวันนั้นคุณวิมีกระดาษไหมผมจะเขียนให้ โชว์หน้ากล้องให้
มีกระดาษไหม
เอาออกเบิดล่ะ
เอาออกหมดแล้วใช่ไหมพูดเอาก็ได้วะเนาะ
เดี๋ยว
พูดเอา
ครับผม
แล้วก็บ่าวศักดิ์ค่อยสรุปหวย
ใช่ครับ
ค่อยสรุปหวยเอานะครับ
ครับผม
ปู่ได้ทำตะกรุดหนุนดวงขึ้นโดยให้หลวงปู่เมียน
อืม
วัดบ้านเจเนียง
ครับผม
นะครับเกจิชื่อดังลงหน้าทองคุณวิน่าจะไปลงหน้าทองได้เป็นศิลปิน
ครับ
วัดบ้านเจเนียงเด้อ ครับอำเภอกระสังบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ครับแกจะลงหน้าทองอุชมังมากปู่เทพลงแล้ว ถือว่าใช้ได้
ค่ะ
คุณวิก็ลงสาลิกาด้วยเวลาพูดลำมันจะได้
เออแม่นว่ะ
ปังๆ
<laughs>
นะครับจริงๆเด้ปู่ไปกับอำพลมาแล้วครับไปให้เพลินพุทธาภิเษก
อืม
ตะกรุดหนุนดวง นะครับตะกรุดหนุนดวงหลวงปู่ใครมางานวันนั้นปู่เทพให้หมดทุกคนเลย
อืม
ตะกรุดเนี้ยปู่เทพเขียนกับมือ แล้วก็ให้หลวงปู่เมียนพุทธาภิเษก จากนั้นปู่ก็พุทธาภิเษกเมื่อวันเพ็ญเขาเรียกว่าตะกรุดจันเพ็ญ
อ๋อ
นะครับขับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตัวนี้เหมาะสำหรับใช้สำหรับ ใส่หลังโทรศัพท์ ลักษณะ
แบบพกง่ายเนาะ
ครับ แกะออกปั๊บนะครับแกะออกลักษณะแบบนี้เดี๋ยวปู่จะให้บ่าววิสาวิกับบ่าวศักดิ์ใส่ด้านหลังโทรศัพท์เลยครับ
อืม
กึ๊บเลยครับ
อืม
ไม่ต้องแขวนให้เหนื่อย นะครับปู่ ปู่ทำขึ้นมาไม่เยอะนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อที่ปู่เทพก็แล้วกันหรือว่าจะมาเอาวันที่2
ค่ะ
มกรานะครับ มาบูชากับปู่ก็ได้เลยนะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้ให้สาวิกับบ่าวศักดิ์ใส่นั้นก่อน ใส่โทรศัพท์หลวงปู่เมียนอธิษฐานแล้วครับ เป็นตะกรุดจากยาจกกลายเป็นเศรษฐีจากเศรษฐีเป็นคหบดีครับ
สาธุครับสาธุ
ตะกรุดบ่าวศักดิ์ค่อยเอาวันนั้นนะ
ครับครับผม
ครับ เนี่ยใส่โทรศัพท์เลย สีผึ้งก็เป็นสีผึ้งพิเศษได้ เป็นสีผึ้งแม่ลันจวนเงาะถอนรูป เป็นต้นตำรับของหลวงปู่เมียน ผมเป็นคนเขียนเอง เป็นคนทำเองเป็นคนปรุงว่านเอง
อืม
แล้วให้หลวงปู่เมียนแกอธิษฐานจิต
ครับ
พึ่งอยู่ในตลับ
สีผึ้งนะ
จ้ะให้เพิ่นเบิ่งนะ
ดูได้เลยครับ
มาเบิ่ง
เปิดดูให้เขาดูนะครับกลิ่นหอมสาวิเกี่ยวกับทำธุรกิจค้าขายดมเบิงได้ครับบ่ผีบ่
อืม อืม
มีหวานผีครับ
ที่
ไม่มี
เหมือนดี
มัน
น้ำมันผีด้วย
พึ่งนี่ตัวนี้เอามาเฮ็ดจังไดเนาะค่ะ
อืม
แต่ปากแต่หน้าผากค้าขายว่าวเจรจาครับ
นวด อ๋อค่ะ
ครับ อธิษฐานด้วยแรงบุญนะครับสาวิเอาไปใช้ล่องลำก่อนก็ได้เอาทดสอบดูว่า
อืม
ทดสอบดู
จะดีไหม ให้น้องนาเดียผมใส่ด้วยเวลาจะขึ้นลำว่าจะมีคนเมตตาไหมทดสอบเลยนะครับ
อ่า สาธุครับสาธุ
พึ่ง
บ่มีเป็นปอบบ่มีเป็นเป่าครับ รับประกันได้ของปู่เทพ
ทาแล้วออกแสงเลยบ่ปู
ทาเลยทาเลย
ถ้าเราออกแสง
นะครับดีมากๆนะครับ
ครับ
ฝากบอก FC บ่าวศักดิ์นะครับเด้อ
ครับผม
นะครับ ตะกรุดหนุนดวงนะก็แล้วก็แผ่นยันหนุนดวงสำหรับใส่ในโทรศัพท์
ครับ
เหมาะแก่การพกพาง่ายนะครับแล้วก็สีผึ้งสำหรับผู้หญิงกลางคืนนะครับ รับดิ้งนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจในการพูดจานะครับ ส่วนหวยย้ำนะครับ3 4 5 3 4 5พี่น้องก็ตัดเล่นเลยเด้อตัดเล่นเลย
อืม
เลขจำไม่ยาก 345
ครับ 3 4 5ปู่ว่างวดนี้ฟังของปู่นะ
สาม
อยากมาสามหาอยู่
อืม
ครับ ถ้ามันมา4 5ล่ะ
อ่า
<laughs> สวยเด้นะครับสวยสวยสวยมากๆฉะนั้นฝากเป็นการบ้านสำหรับพี่น้องนะครับส่งเสริมรัฐบาลด้วยนะครับไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันใต้ดินเด้
ครับ ครับ ครับผม
ครับฝากงานไหว้ครูบูรพาจารย์ด้วยเด้อ
ครับผม
วันที่ 2 มกรายังไม่ได้ประสานมากับบ่าวศักดิ์เลยได้แต่ประสานดนตรีอยู่หรือยังไงคอยดูก่อนนะครับ
ครับ
ว่ามันจะวุ่นวายไหม
มาที่เพิ่นวาน
หรือยังไงได้จะประเมินภาพอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
บ่าวศักดิ์มีอะไรถามปู่เทพเลย
งวดนี้มีแค่นี้ใช่ไหมครับปู่
มีแค่นี้แข็งๆเลยเม็ดเดียว
แค่นๆเลยเม็ดเดียว
ครับ
อ๋อปู่ให้เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวไม่เอาเยอะเม็ดเดียวพลาดคือพลาดถูกคือถูกไปเลยครับ
อืม
ไม่ต้องมีการแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ครับ
แล้วตาจันเป็นยังไงบ้างครับปู่
ตาจันตอนนี้
ถามข่าวตาจัน
รู้สึกเหงาเหงาว้าเหวอยู่นะ
อืม
เงียบๆเลยแหละ
ครับ
ครับ เพราะว่าเขาไม่ทำพิธีออกพรรษาไง ผมก็นั่งมองอยู่จะให้ผมเป็นคนตามมึงไง ใช่ไหม
อืม
เออ ก็รอก็ครูบาอาจารย์เยอะบ่าวศักดิ์
ครับ
ให้เขาทำหน่อยสิ ใช่ไหมล่ะจริงๆอ่ะตาจันเข้าพรรษาแล้ว
อืมครับ ครับ
ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องออกพรรษาให้เขาสิ ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ยกเทียนไปถวายสิวัดไหนที่ตั้งอยู่นั่นน่ะ ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น
อืม
เสื้อผ้าที่พี่น้องเอาไปถวายอยู่ตรงนั้น
อืม
ใช่ไหมล่ะ คุณก็สร้างคุณก็รีดเตรียม ถวายวัดโน้นวัดนี้เด้ชุดขาวก็ให้คุณแม่ที่เขาปฏิบัติธรรมรักษาศีลมารับเอา แต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้าน
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ ก็ คอยดูไปก่อนว่าเขาจะทำกันยังไง ถ้าอย่างนั้นปู่เทพก็จะเข้าไปทำให้ ก็แค่นั้นปู่ดู
อืม
บางทีอาจจะไม่รู้เนาะ
ก่อน ครับมันต้องรู้เนาะจริงๆอ่ะในครูบาอาจารย์ก็เยอะ
มันอาจจะไม่รู้
ก็เห็นคลิปปู่เทพทำอยู่
อืม ครับ
ทำไมไม่สานต่อปู่มั่ง
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
หรือว่าอาจจะคิดบ่ถึงอาจจะบ่รู้ในจุดนี้
เออ ครับ ก็เลยกล่อยสิ ใช่ไหมล่ะ
อืม
คนก็เข้านู่นดิ บางครั้งเนาะ
อืม ครับ
บางครั้งบางคราวอยู่ที่บุญกุศล
ครับ
มาทีหลังดังกว่าก็มี
ครับ
นะครับ ทีหลังดังกว่าก็มี แล้วก็อยู่ดีๆ คนอยู่ตรงนั้นดังก็มี อยู่ที่คนดูแล
อืม
คนที่ปฏิบัตินะครับ คนที่ดูแลอยู่ตรงนั้น ฝากบอกด้วยเด้อ
อืม
ฝากบอกเป็นสื่อกลางในช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลด หากแม้นเจ้าภาพที่ดูแลอยู่ตรงนั้น
ครับ
หรือมีอะไรที่ติดอยู่ในใจก็ถามปู่ได้ โทรถามปู่ได้นะครับ
อืม
เรามีวิธีเลี้ยงเพลไหม ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เลี้ยงเพลพระเผื่ออุทิศบุญให้กับตาจันเพราะแต่ละครูบาอาจารย์มาเอาพลังบุญตกเด้ ใช่ไหมล่ะ ตกเด้บางครั้ง
อืม
ให้พรสมมติว่าบ่าวศักดิ์จะมีโชค ตาจันตาเซยามีก็ให้โชคไปแล้ว
ครับ
พอได้โชคไปแล้วไม่มาแก้บนก็มีเด้
อืม
ไม่มาแก้บนคราวนี้พลังบุญเขาก็ตก
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
สมมติว่าถูก100,000เนี่ย มาถวายตาจัน1,000อย่างเงี้ย1,000มันทำอะไรได้อ่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
หรือ 3-4 พันผมเอาโต๊ะ มาให้ตาจันเด้อให้พี่น้องได้นั่ง ผมมีกระติกน้ำนะมาให้ตาจันเด้อว่าเวลาคนมาก็จะได้กินน้ำ
อืม ครับ
ผมมีน้ำนะเอามาให้ ก็จะได้กินน้ำตอนนั้นตาจันก็จะได้บุญด้วย
อืม
คิดนะครับ ต้องคิดอะไรหลายอย่าง เพราะผีเนี่ย ตัวง่าย
<laughs>
แต่ว่าเหตุเจ็บเด้ผี
ครับ
นะครับ ฉะนั้นบ่าวสางก็เกิดจากตรงนั้น อำพลก็เกิดจากตรงนั้น
ครับ
อำพลก็เคยบอกว่าปู่แต่ก่อนยอดวิวผมมาถึงแสนเด้พอผมไปอยู่ในหลักกิโลแล้ว
อืม
กลับมาหาปู่เทพยอดวิวผมถึงแสนเลย
อืม
นะครับก็ถือว่าผมยังติดหนี้บุญคุณหลักกิโลอยู่
ครับ
ถือว่าหาคนพูดอย่างนี้ยากเด้
ครับ
ครับ บางคนพอว่าหลักกิโล หวยไม่เข้าแล้วหนีเลย
นี่เลยก็มี
ปัดด่างหนีเลยกูบ่เอาแล้วก็มีแล้วสักวันหนึ่งถ้ามันดังขึ้นมาอีกล่ะ
อืม อืม ใช่ครับ
นี่คือปัญหาอย่าทิ้งอย่าป้าเด้อบ่าวศักดิ์
อืม ครับผม
ครับอยู่ตรงนั้นแหละ
ผมจะไปเหมือนเดิมครับปู่ผมกำลัง
ครับเข้าไม่เข้าบางครั้งอาจจะเข้ามาโป้ง
ผม
บางครั้งจะอาจารย์อื่นมาลงแล้วมันไม่เข้าถ้าสาววิน้องนาเดียล้วงไหให้
ครับ
FC ล่ะ
ไม่แน่
ถ้ามันเข้าบุญใครบุญมันช่องใครช่องมันนี่
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะไปรวมกับเขาถ้าไม่เข้าไม่เข้าเลยนะสาวิต้องพิสูจน์ตัวเองว่าช่องเราบ่าวศักดิ์นะ
ครับ ครับ
บ่าวศักดิ์ข้าวโรจน์ Channel นะ จะขอบุญตาจันนะวันนี้ไม่ได้มาจุดธูปนะสาวิจะล้วงปิงปองให้ FC เด้อ
อืม
ถ้าของสาวิเข้าล่ะเขาไม่ติดตามสาวิเหลือติดไม่เหลืออยู่ที่บุญนะ
ครับผม ครับผม
บางครั้งเราก็ถ่ายรวมมั่ง
ครับ
บางครั้งเราก็ถ่ายของเราบ้างนี่คือของสาวิของช่องบ่าวศักดิ์นะนี่คือของช่องบ่าวศักดิ์พูดเต็มปากเลยว่าได้หวยตัวนี้จากหลักกิโลนะนี่ของบ่าวศักดิ์นะ
ครับ อืม ครับ
แค่นี้คิดเด้อ
ครับผม
YouTube ทุกคนบุญไม่เหมือนกันเด้
ผมจะไปอยู่ปู่ผมพอดีผม กำลังตั้งลำจะไปพอดีเพิ่งเสร็จงานมาหาปู่เลยนี่
ครับมีโอกาสก็เข้าไป
ครับ
นะครับตัวนี้ของบ่าวศักดิ์แท้ๆนะนี่คือเลขบ่าวศักดิ์ช่องบ่าวศักดิ์ลงให้ FC บ่าวศักดิ์นะ
ครับ
โป้ง ไปทุกครั้งต้องเอาตัวนี้เด้อ
ครับ
ครับถ้าเราไปรอครูบาอาจารย์อื่นเราก็ถ่ายด้วยนะครับให้พี่น้อง
ครับ
FC เขาบางคนเขาก็ชอบครูบาอาจารย์อื่นบางคนถ้าเขายังชอบบ่าวศักดิ์อยู่อยากได้ตัวเลขของน้องนาเดีย
ครับ
น้องนาเดียล้วงสารหลักกิโลให้โชคให้หน่อยเขาก็ต้องติดตามน้องนาเดียอยู่แล้ว
ครับ
นี่คือ ศาสตร์ในการหาลูกค้าดิ
ครับผม
เมนวาสา
ครับผม
ครับเนี่ยยังไงก็ฝากเป็นการบ้าน3 4 5 ขอให้พี่น้องที่ดูช่องบ่าวศักดิ์อยู่
ครับ ครับ
ขอให้หมดหนี้หมดสิน นะครับโชคดีวันปีใหม่ไทยนะครับ
ครับผม
วันลอยกระทงก็เป็นวันจันทร์ซ้อนขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ
สาธุสาธุ ครับผมขอบคุณปู่ครับผม
บ่าวศักดิ์มีอะไรจะถามไหม
ไม่มีครับผมปู่ครับ
ไม่มีอะไร
ครับผม
ฝากอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
พี่น้อง FC เฉพาะ ดูช่องบ่าวศักดิ์
ครับ
นะครับ พิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้ชัด
ครับ
ส่งมาที่ไลน์ปู่เทพ 0853819700 ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับ ครับ ครับ
ปู่เทพจะ เขาเรียกว่า ยกดวงข้ามปีให้
อืม
ในวันคืนวันที่31ธันวาคม
ครับ
นะครับก่อนจะขึ้นปีใหม่
ครับ
นะครับ คนที่ดวงตกอยู่แล้วก็จะดีนะครับคนที่ดีอยู่แล้วก็จะดีๆยิ่งๆขึ้นไปฝากเป็นการบ้านสาธุครับ
อืม ครับผมสาธุครับผมครับ